เกมผ่านมาถึงนาทีที่ 26 ครับ BG จะลุ้นยิงจุดโทษขึ้นนำนะครับ สัญญาณมา ธีรศิลป์ทำสมาธิแล้วซัดไปอย่างเดียวหายเลยครับ1-0ครับ BG ปทุมนะครับขึ้นนำหนองบัวไปแล้วในนาทีที่ 27 ครับ
ยิงได้เฉียบขาดมากเลยนะครับลูกนี้ของธีรศิลป์ แดงดาครับเป็นประตูที่7ของเขานะครับที่ทำได้ในปีนี้ในเกมลีกนะครับ แล้วก็เป็นประตูจากจุดโทษประตูที่2ครับในฤดูกาลนี้ครับธีรศิลป์ แดงดาครับก็ทำประตูให้ BG ขึ้นนำไปก่อนครับ1-0เลยครับ แต่ยิงเฉียบขาดจริงๆครับลูกนี้ของธีรศิลป์เรียกความมั่นใจได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ เนี่ยครับลูกนี้ยิงตรงกลางเลยธีรศิลป์ แดงดา คือยิงแบบนี้ก็ถามว่าเสี่ยงไหมก็มีความเสี่ยงนะครับแต่ว่ากิติคุณแจ่มสุวรรณเองพุ่งไปแล้วครับ
ครับ
นิดเดียวครับปลายมือของกิติคุณพยายามจะเอื้อมแล้วก็มาเอื้อมไม่ถึงเลยครับเพราะว่าพุ่งไปแล้ว
ลูกนี้เรียกว่าลูกวัดใจ
ครับ
คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยครับ